สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมหวนคืนสู่ต้าชิงนะคะ ไม่ได้เล่นเกมนี้ซะนานเลยนะ คือว่า <sighs> บอกตรงๆนะคะว่าลืมค่ะ ลืมที่จะล็อกอิน แล้วก็เพราะว่ากว่าจะล็อกอินได้แล้วจะได้เล่นแต่ละตอนแต่ละตอนนะ มันนานมากแบบนานมากมาก ก็เลยทำให้ลืมค่ะ <laughs> ลืม พอพอลืมแล้วก็กว่าจะได้ตอน ทำให้เราแบบไม่มีเกมที่จะเล่นเลยค่ะ พอมีเกมใหม่มาเราก็รู้สึกว่าเออมันก็คงจะวนลูปซ้ำๆเหมือนเดิมเหมือนเดิม เราก็เลยมา stream เกมในช่องด้วย แล้วก็จะลงคลิปพวกนี้ด้วยถ้าแบบว่ามันมีตอนใหม่แล้วนะนะ เอาเป็นว่าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ ไปชมเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าค่ะ ในเมื่อเข้ามาอยู่ในจวนมู่แล้วก็ต้องสืบข้อมูลสักหน่อย จากการนำของสาวใช้ และฉีม่อก็ได้เดินสำรวจในจวนมู่
คิดไม่ถึงว่าข้างนอกจะดูเวอร์วัง แต่ภายในกลับดูสงบและดูดี การตกแต่งส่วนของที่นี่นั้นดีมาก
เจ้ารู้เรื่องสถาปัตยกรรมด้วย
ก็รู้บ้างนิดหน่อย
แค่นี้ก็เก่งแล้ว จวนมู่ใหญ่มาก โคตรมีเงินเลยนะ
เจ้านึกถึงมู่จืออันผู้ลึกลับ คนคนนี้มีภูมิหลังที่ไม่ธรรมดา เจ้าไม่อยากกระตกกระตากกลัวจะเกิดเรื่อง งั้นก็ไม่ต้องสนใจเรื่องของเขาซะ ยิ่งเดินยิ่งลึกจนมาถึงป่าไผ่อันสงบ
ฮะ ในนี้มีบ้านหลังเล็กๆด้วย
เจ้ามองไปรอบๆ พบว่ามุมชายคายื่นออกมา จึงรีบถามสาวใช้ว่าที่นั่นคืออะไร
ข้าน้อยไม่ทราบ
ไปดูก็จะรู้เอง
ผลักประตูเข้ามา เห็นชั้นวางซึ่งมีของโบราณวางอยู่มากมาย อาทิเช่น ชิงหัวฉือ ไม้สลัก ดินปั้น หยก
อย่าบอกว่านี่คือที่เก็บสมบัติของมู่จืออัน
หอสมบัติไม่ควรไกลขนาดนี้นะ
พวกเราไปดูเถอะ ในนั้นมีอะไร
จะดีเหรอ
พวกเราไปดูกัน อย่าไปจับก็พอ หน้าประตูก็ไม่ได้มีป้ายเขียนบอกว่าห้ามเข้า ไปดูเฉยๆก็ได้
เจ้าสนใจของโบราณพวกนี้มาก เลยดึงมือฉีม่อเพื่อไปดู สุดท้ายฉีม่อก็พยักหน้า เจ้าดีใจที่ได้เดินดูและพบกับของที่เจ้าคุ้นเคย
ฉีม่อ เจ้ารีบมาดูสิ ของชิ้นนี้เหมือนที่วัดหานซานเลย
เจ้าหยิบพระพุทธรูปเล็กๆมาให้ฉีม่อดู
ข้าจำได้ว่าหลังรูปพระมีอักษรเมนจูสลักอยู่
ฉีม่อเดินตามมา พวกเจ้าทั้งสองมองที่พระ เขาดึงพระออกจากมือเจ้า
นั่นใคร
เจ้าเงยหน้ามองขึ้น พบชายผมขาวและคนใช้กำลังคุกเข่าตัวสั่น
ทั้งสองคนเป็นแขกที่มาเมื่อคืนใช่ไหม ข้าน้อยคือพ่อบ้านของสกุลมู่ ขออภัยที่ไม่ดูแลสาวใช้ให้ดี ที่นี่คือสถานที่ต้องห้ามของสกุลมู่ ไม่ต้อนรับคนนอก ขอเชิญท่านทั้งสองออกมาเถอะขอรับ
ท่าทางของพ่อบ้านค่อนข้างแข็งกร้าว ดูแล้วไม่เหมือนคนแก่ธรรมดา เจ้าแสดงสีหน้ารู้สึกผิด สายตาก็มองตามพระในมือไป จนพ่อบ้านนำมาวางไว้ที่เดิม ที่นี่ต้องมีอะไรแน่นอน แต่เจ้าไม่อยากทำให้คนอื่นสงสัย จึงเก็บความสงสัยไว้ในใจ เตรียมจะออกไปตรวจสอบ พ่อบ้านยิ้มอ่อน ทำเหมือนว่าไม่โกรธที่เจ้าบุกรุกสถานที่ต้องห้าม
คุณชาย ชายหญิงสองคนที่มาที่นี่ วันนี้เข้าไปที่หอสมบัติขอรับ
เนอะนี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
สาวใช้คนนั้นไม่รู้ว่านี่คือสถานที่ต้องห้าม ข้าน้อยได้ตักเตือนเรียบร้อยแล้วขอรับ
ในเมื่อเป็นแบบนั้นก็ไม่ต้องสนใจพวกเขาแล้ว
คุณชาย ถ้าพวกเขารู้ความลับขึ้นมาพวกเราจะทำอะไรไม่สะดวกนะขอรับ
เฮ้อ เจ้าเนี่ยแก่แล้วกลับสงสัยเก่ง เรื่องผ่านมาร้อยปีแล้วใครจะไปรู้ได้อะ ข้าเดาว่าทำตามที่บรรพบุรุษบอกก็พอแล้ว
คุณชาย
พอแล้วพอแล้ววางใจเถอะวันเนี้ย ข้าจะออกไปข้างนอกเรื่องในบ้านก็ฝากเจ้าด้วยนะ ดูแลทั้งสองคนนั้นให้ดีด้วยแล้วกันล่ะ
เฮ้ยรับทราบขอรับ
เมื่อมู่จืออันออกจากจวนไปแล้ว พ่อบ้านก็หนักใจ นึกอะไรออกก็หลุดหัวเราะออกมา พ่อบ้านเรียกสาวใช้ทั้งหมดมาสั่งสอน
เมื่อวานนี้มีแขกสองคนจะมาอยู่ที่นี่ชั่วคราว พวกเราจะต้องดูแลพวกเขา ช่วงนี้พวกเจ้าจะต้องรอบคอบให้มาก
พ่อบ้านพูดไปพร้อมแสดงท่าทาง
พวกเราจะต้องติดตามพวกเขาให้ดี เพื่อว่าขาดเหลืออะไร เข้าใจหรือไม่
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
พูดง่ายๆคือเหมือนแบบว่าจับตาดูนะ สาวใช้ที่ฉลาดรีบตอบรับ ตั้งแต่เข้าไปสถานที่ต้องห้าม สาวใช้ในจวนต่างก็เดินตามเจ้าอย่างกระชั้นชิด รินไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม เจ้าแค่กระแอมไอเบาๆ พวกเขาก็รีบรินชาให้เจ้า แค่เพียงเจ้าเหลือบมองต้นไม้ พวกเขาก็หักกิ่งไม้ลงมามอบให้ เจ้าทำผ้าเช็ดหน้าตก ยังไม่ทันรู้ตัว คนใช้ก็เก็บขึ้นมาให้
พวกเจ้าอย่าทำแบบนี้เลย
เจ้ามองไปรอบๆ มีสายตาหลายคู่จับจ้องที่เจ้า สถานการณ์แบบนี้ช่างน่ากลัวนัก
ท่านเป็นแขกคนสำคัญของจวนมู่ พวกเราจะต้องดูแลท่านเป็นอย่างดี
เอ๊ะดูแลเป็นอย่างดี หรือจับตามองเหรอ ดูรอยยิ้มของสาวใช้ เจ้าถึงกับเงียบ เรื่องนี้เงื่อนงำ เจ้ารู้สึกว่าพ่อบ้านกำชับให้สาวใช้มาคอยเฝ้าเจ้า เจ้าขยับไปใกล้ฉีม่อ เขาหลบหนีทันที เจ้ารีบดึงมือเขาไว้และกระซิบที่ข้างหู
ชิโม่ เจ้ารู้สึกไหม ว่าสายตาของพวกเขาประหลาดมาก คอยจับตาดูพวกเราตลอด ไม่งั้นพวกเรา
ฉีม่อนั่งตัวแข็งทื่อ พอเจ้าพูดจบเขาก็ถึงจะผ่อนคลายลง พวกเราทั้งสองมองตากันและหัวเราะออกมา เจ้าลากฉีม่อเข้าห้อง ทำเหมือนแอบพูดคุยปรึกษากัน ประตูเปิดให้มีช่องเล็กน้อย เจ้าแกล้งพูดใส่ประตูและหยิบกระจกมาแอบส่อง ก็พบนางกำนัลแอบฟังอยู่ด้านนอก
พวกเขากำลังจับตาดูพวกเราจริงๆด้วย จับสาวใช้เพื่อเอาไปสอบถามพ่อบ้านกันเถอะ
ไม่ได้ แบบนี้ก็เท่ากับแหวกหญ้าให้งูตื่นสิ ไม่สู้เราไปตามหาดีกว่า ว่าจวนมู่ซ่อนอะไรอยู่
จากคำเตือนของฉีม่อ เจ้าเลยไม่ไปจับสาวใช้ แต่มีสายตากว่าห้าคู่มองมาที่เจ้า ทำให้เจ้ารู้สึกอึดอัดเหมือนถูกขังคุก
ฉีม่อ พวกเราออกไปกินข้าวดีกว่า คนพวกนี้จ้องจนข้ารู้สึกไม่สบาย
ได้ ออกไปเดินเล่นกัน
ในที่สุดจะได้กินอาหารมื้อใหญ่แล้ว
เจ้ากำมือเหมือนอุ้งเท้าแมว ทำท่าตะปบเหมือนเสือหิว น่ารักจนฉีม่อหัวเราะออกมา เจ้าและฉีม่อไปหาร้านอาหารที่คนเยอะ จองชั้นสอง และมีอาหารเต็มโต๊ะไปหมด ร้านนี้อร่อยมาก เจ้ากินมากกว่าปกติอีก มองออกไปด้านนอกพบว่ามีคนเดินผ่านไป
มีอะไร มีของเล่นใหม่ๆเหรอ
ข้าคิดออกแล้ว นั่นมันคนของลัทธิเทพสุริยันจันทรา
เจ้าตบแปะและยืนขึ้น ที่แท้ชายคนนั้นคือคนที่เจ้าเคยเจอที่ลัทธินี่เอง
ไม่มีเวลาอธิบายแล้ว พวกเรารีบตามไป นั่นคือคนที่เหลือของลัทธิ
อย่ากังวล พวกเราต้องซ่อนตัวดีๆก่อน อย่าให้พวกเขาเห็น
เจ้าและฉีม่อแอบสะกดรอยตามคนของลัทธิ พบว่าเขาเข้าไปในนั้น ไปที่หอคณิกา ฟ้าก็เริ่มมืดแล้ว ไฟของหอคณิกาเปิดสว่างไสว สาวงามปิดหน้าเริงระบำ ตามจังหวะดนตรีและรอต้อนรับแขก
เข้าไปหอคณิกาทำไม
พวกเรารออยู่ด้านนอกไหม
ไม่ได้ เกิดด้านในมีอุบายอะไร หรือมีคนที่เขาติดต่อ พวกเราต้องเข้าไปดูให้รู้
แต่ที่นี่คือหอคณิกานะ เจ้าเป็นผู้หญิงไม่เหมาะสมนะ
ไม่เป็นไร เจ้าดูข้าสิ
เจ้าเข้าร้านขายเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดผู้ชาย
พวกเราไปกันเถอะ
เข้าไปที่นั่นเจ้าต้องระวัง อย่าไปกินอะไรในนั้นนะ
ฉีม่อไม่วางใจคอยกำชับตลอด เจ้ารู้สึกอบอุ่นในใจ เมื่อเข้าไปที่หอหงชิ่ว ฉีม่อผู้มีสีหน้าเย็นชา เพื่อป้องกันคนอื่นจะสงสัย เลยเรียกสาวงามชุดชมพูมาบริการ และพาไปที่ห้อง จากนั้นเดินดูรอบๆ
ที่นั่นคือที่ไหน
เจ้าพบว่าชายคนนั้นเข้าไปที่ห้องหนึ่งในชั้นสาม จึงถามผู้หญิงข้างๆอย่างรวดเร็ว
ห้องนั้นคือห้องของสาวงามอันดับหนึ่งแห่งหอหงซิ่ว เจ้าอยากไปพบกงซุนหมิ่นหมิ่น ถ้าไม่ใช่ขุนนางก็จะไม่มีโอกาสได้พบหล่อน
คนของลัทธิเทพสุริยันจันทราไม่ใช่ขุนนาง หรือว่าหล่อนจะเป็นคนติดต่อของลัทธิ เมื่อเข้ามาในห้อง เจ้าเตรียมจะให้เงินสาวชุดชมพู เพื่อสะดวกต่อการที่เจ้าและฉีม่อจะไปพบกงซุนหมินหมิน แต่สาวคนนี้โตมาที่นี่ ดังนั้นจะทำอะไรก็ต้องระมัดระวัง ก่อนจะทำอะไร มือไม้ของหล่อนก็ลูบคลำฉีม่อแล้ว ตายแล้วฉีม่อ <laughs> โดนผู้หญิงลวนลาม
นี่นี่เจ้าทำอะไรนะ
คุณชายหล่อจัง ข้าน้อยใจสั่นไปหมดแล้ว
แหม สาวชุดชมพูไม่สนเจ้าเลย แต่หล่อนยกมือขึ้นดึงเสื้อเพื่อเปิดโชว์ไหล่
คุณชายทำไมเย็นชาถึงเพียงนี้ หรือเพราะข้าน้อยไม่สวยเหรอ
สาวน้อยเจ้าควรเคารพตัวเองหน่อยนะ
ฉีม่อแสดงสีหน้าออกมา สายตาไม่กล้ามองสาวชุดชมพู มองมาที่เจ้าเพื่อขอความช่วยเหลือ ตอนแรกเจ้าอยากจะดึงหญิงสาวคนนั้นออกจากฉีม่อ แต่มาคิดตอนนี้เจ้าปลอมเป็นผู้ชาย ที่นี่คือหอคณิกา ถ้าทำแบบนั้นจะประหลาดแน่ เจ้าเตรียมใช้แผนการ
เจ้า เจ้าไม่รู้จักอายเหรอ ดูก็รู้ว่าท่านฉีไม่ชอบให้เจ้าแตะเนื้อต้องตัว ออกไป
เรื่องของข้าน้อยและท่านฉีเกี่ยวอะไรกับเจ้าด้วย หรือว่าคุณชายเหงา ข้าจะเรียกเพื่อนๆมาหาคุณชาย
ท่านฉีเป็นของข้า เจ้าอย่ามายุ่งกับเขานะ
<laughs> เป็นผู้ชายอยู่ไม่ใช่เหรอ เมื่อพูดจบสาวชุดชมพูก็ฟาดพัดดังเพี้ย หล่อนถลึงตามองมาที่เจ้าและฉีม่อ
พะ พวกเจ้าทั้งสองคน ข้าไม่เชื่อหรอก อย่า อย่ามา อย่ามาหลอกข้านะ
แหมมองดูเป็น มองดูเป็นชายชายก็ได้นะ เจ้าเห็นสาวชุดชมพูเริ่มเชื่อ ก็เลยเดินไปข้างๆฉีม่อ ยื่นมือไปลากเขาและก้มลงจูบ อะตะ
เห็นหรือยังว่า ข้ากับท่านฉีใจสื่อถึงกัน
เฮ้ย ตั้งแต่อ่านมานะนางเอกของเราอ่ะได้จูบไปแล้วสองคน คือสวีเฟิงกับฉีม่อ <laughs> สวีเฟิงนี่คือไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ว่าหน้าตาแบบไหนแต่ว่าฉีม่อรู้ใช่ไหม
อ้อ
ไม่ทันแล้วพ่อ ไปแล้วหน้าแดงไปแล้ว สาวชุดชมพูก็เห็นว่าฉีม่อไม่ผลักเจ้าออกก็เลยเชื่อสนิทใจแต่ก็ยังโกรธ
ในเมื่อพวกเจ้ามีความสัมพันธ์กันแบบนี้ มาที่หอคณิกาทำไม
สาวน้อย อย่าโกรธเลย ฟังพวกเราพูดก่อน
เจ้าค่อยๆเล่าเรื่องทั้งหมด เจ้าเล่าว่าโตมาด้วยกันกับฉีม่อรู้ตัวอีกทีก็ตกหลุมรักเขา แต่เนื่องจากเพศสภาพจึงทำให้ไม่กล้าทำอะไร เจ้าพาฉีม่อมาที่หอคณิกาเพื่อให้เขาค้นหาตัวเองให้เจอ เพื่อที่จะได้หาข้อสรุปในเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองคน
เรื่องราวช่างน่าตื้นตัน พวกเจ้าน่าสงสารจัง
สาวน้อยซับน้ำตาแล้วจับมาที่มือเจ้า
เจ้าอย่ายอมแพ้นะ พวกเจ้าจะต้องมีความสุขแน่ๆ
อือฮึ
เอิม
ขอบคุณสำหรับคำอวยพรของเจ้า งั้นพวกเราขออยู่ด้วยกันสองต่อสองได้ไหม ข้าอยาก
อยากอะไร
ข้าน้อยเข้าใจ งั้นข้าน้อยไม่รบกวนแล้ว
สาวชุดชมพูจากไปและช่วยปิดประตูให้เจ้าด้วย เจ้าเปิดออกไปดูพบว่าไม่มีคนรบกวนแล้วจึงถอนหายใจ
เจ้า
อะไร เห็นท่าทางของฉีม่อแล้ว เจ้าเพิ่งนึกได้จึงหน้าแดง
นี่ ข้าทำให้หล่อนไปแล้ว พวกเราถึงจะทำอะไรได้
ไม่ใช่หรอกใต้อ่างเขาเหรอ เจ้ารู้สึกว่าคำพูดนี้ประหลาด แต่เพื่อป้องกันความกระดาก จึงรีบเปลี่ยนเรื่อง
ตอนนี้ยังไม่มีใครมา พวกเรารีบไปที่ห้องของกงซุนหมินหมินกันเถอะ
รอฉีม่อตกลงเจ้าก็เปิดประตูไป ฉีม่อใช้มือแตะหน้าตัวเองและยิ้มออกมา อันนี้ก็สมยอมจังเลยเนาะ ห้องของกงซุนหมินหมินตกแต่งอย่างปราณีตไม่มีฝุ่นเลย แต่กลับไม่มีคน แล้วชายคนนั้นหายไปไหน อย่าบอกว่าพวกเขาคุยกันเสร็จแล้ว ระหว่างที่กำลังสงสัยประตูห้องก็เปิดออก กงซุนหมินหมินพาสาวน้อยคนหนึ่งเข้ามาด้วย
พวกเรารีบซ่อนตัวเร็ว
ทางนี้
ชีม่อไม่รู้จะหลบยังไง เจ้าจึงดึงเขามาหลบในตู้เสื้อผ้า ตู้เสื้อผ้าไม่ได้ใหญ่มาก ทั้งสองคนซ่อนตัวอยู่ในนั้น ตัวติดกันเชียว จนมองเห็นขนตาของกันและกัน เจ้าอยู่ในอ้อมกอดกันและกัน จนไม่รู้ตัว มือของเขาอยู่บนหน้าอกของเจ้า
มือ มือเจ้า
ชีม่อตกใจจนลืมไปว่าอยู่ในห้องของกงซุนหมินหมิน
เมื่อกี้เสียงอะไรนะ
ไม่มีนะ พี่หูแว่วหรือเปล่า
อาจจะ
ในตู้เสื้อผ้า เจ้าเอามืออุดปากฉีม่อ ป้องกันไม่ให้เขาส่งเสียงออกมา
ถ้าถูกเจอจะต้องแย่แน่ๆ
ฉีม่อดึงมือเจ้า หน้าเขาแดงซ่าน ไม่รู้ว่าเป็นเพราะมือข้าที่อุดปากเขาหรือเปล่า
ข้ารู้แล้ว ไม่ส่งเสียงแน่ๆ หญิงชายไม่ควรใกล้ชิด ปล่อยมือข้าเถอะ
ขอโทษที ข้าลืมไป คนที่ขาดทุนก็ไม่ใช่เจ้า เจ้าจะอายอะไร
ข้าได้ยิน
อะเออ
ในพื้นที่แคบๆ ต่อให้พูดเบาแค่ไหนก็ยังได้ยินเสียง เจ้ารู้สึกขำมาก หันไปแกล้งฉีม่อด้วยการแลบลิ้นใส่ ฉีม่อไม่ได้พูดอะไร เพราะกำลังใจเต้นแรง จนกลัวว่าคนข้างนอกจะได้ยิน <laughs> ทุก เอาละค่ะทุกคนเราต้องจบกันไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอามาต่อใหม่ อี พี หน้านะคะ คือว่าตอนนี้นี่ หวานจินของเราคือแบบว่า <laughs> เปลืองตัวมากทั้งจูบทั้งโดนจับ <laughs> แต่ก็นะรู้สึกว่าเป็นซีนของพระเอกกับนางเอกเหลือเกินหรือว่าฉีม่อคือพระเอกกันนะ ใครกันนะมีตั้งสี่คนเนี่ย <laughs> เอาไว้มาต่อกันใหม่ อี พี หน้ากันนะคะ ทุกคนอยากคุยเรื่องเนื้อเรื่องความคิดเห็นเรื่องเนื้อเรื่องอะไรก็ตามหรืออยากจะติชมอะไรก็ตามนะคะ คอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะที่เข้ามาดู บ๊ายบายค่ะ